สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนคือเก่าครับผม กลับมาเหมือนเดิมครับมื้อนี้ พบกับช่องหยุนChannel เหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ อาเพิ่นได้บักม่วงป่ามาฝากพี่น้องบักม่วงซี่ครับผม ทางบ้านผมเป็นบักม่วงซี่ ม่วงป่านี่ครับ นี่หน่วยหน่อยๆพอดีคำ อ้าวพี่น้อง ใส่กับแจว แจ่วหัวหอม คนๆ ส่งเป็นส้มครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เนี่ย เอา เอาแม่
มา ลองมึง
โอ้
อุ้ย
สมพัก เอา งั้นมากล่องนี่ อืม
โอ้
<laughs>
กิน
ไม่ใช่
มาแต่เบิ่งคุ้ย สวัสดีครับพี่น้อง
อืม โอ้
แม่นดีวะคือสมผักเถอะวะ
จม
สมผักเถอะวะยายนี่เบิ่ง ต่วยอยู่กันนะ
ครับ ตาคือว่ารับบ่ยังเลย เป็นยังไง
อ่ะอืม อืม
<laughs> พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม
สวงมันเป็นสวง เอาเอาจากสามเฟียงเบิ่ง
มะม่วงป่าช่วงบ่าย โอ้ สวง สวงเลยพี่น้อง <laughs> เขาถึงอาการส้มแห้ง
ไอ้กินเบิ้งคืออยากแต่มองสี สมซี่ซี่คือมองสี สมถึงใจเนาะ เบิ่ง นี่ส้มคักแท้คือแซ่บอยู่ได้ล่ะ
โอ้ย
แต่เช้าคือยังพอกินอยู่
ส้มครับพี่น้อง ส้มส้ม โอ้ย บรรยากาศกลางทุ่งพี่น้อง ข้างหลัง <laughs> ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
เห็นไหม
<laughs> ถอดหมวก <laughs> โอ้ย มาเลยพี่น้องเด้อ ยิ้มหมักส้ม
สมสมซื้อมันอยู่บักสม หมากส้ม บักส้มได้บ่มันบัก <laughs> มันบักบ่ส้มบักส้มคักส้มเป็นส้ม โพดส้ม โอ้ยเศร้าดอก ส้มหลาย นั่นมันก็ต้องดีท็อกเขาแน่แน่
เอาเบิ่ง
ตุ้ยเบิ่ง เบิ่ง
ยังไง ดีเนาะ สมช่วงเที่ยง โอ้พี่น้อง เอาไกลๆไกลๆไกลๆ
แซ่บอยู่ ส้มอยู่ก็แซ่บอยู่
หอมใช้นำตัวเนี้ย
หืม หอมนี่เด้ โอ้หอม
ใส่ลงไปอีก
หอมหอมน้ำตาล ผงชูรสปลาแดกบักพริก
ใส่เป็นหัวเลย ยังไง คือส้มเนี่ย พี่น้อง
อย่ามือตัวนี่
เฮ้ย
ปล่อยลงในหันเบิ่ง เบิ่งบาด
มันส้มโพดมันต้องแช่
สดเบิ่งบาดลองเบิ่ง
เอาเบิ่ง ยังไง เอาพี่น้อง ไงบัดนี้ยังไง ไม่เอเพชรเลยเหรอ
รับตาเบิด ตาบ่ได้เมื่อน
น้ำนะโอ้ย จมครับเด้อพี่น้องเด้อ
มันดมขี้ไก่เว้ย ดมขี้ไก่ครับได้จักวันมินได้แหงไปดมดู
อืม เดี๋ยวเขาว่าบ่เอาหลายยายห่าง ส้ม โอ้ โอ้โห โอ้ย อืม สมบัติ ไง
ว้า
ไว้บ่
ไปละไปละ มันนอนกัน
โอ้ย
ที่บักม่วง เป็น
ข้างหลังเป็น ขุดมันตัวเนี่ย หนาแล้วขุดมัน อืม ไว้ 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 โอ้ย ไป โอ้ยตีเถอะพี่น้อง เฮ็ดแห้งให้ยาบักสมนี่มันต้องรุ่นนี่เด้ อืม อืม โอ้ย อืม โอ้ย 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 อืม อ่า ว้าย เฮ้ย จบแห้งพี่น้อง เออไปอยู่ เมืองอยู่หน้าพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่หน้านี่เลยพี่น้องทุ่งเฮาบ้านเฮา กินบักม่วงซี่พี่น้อง ม่วงซี่บักม่วงป่าเฮาเฮ้ยพี่น้องเด้อ ไปอยู่ ในเมืองนี่ เมืองกรุงเมืองกิงเฮ็ดงานกัน คือทอดบ้านนี่กับพี่น้องเนาะ กินบักม่วงซี่เนาะพี่น้อง ม่วงป่า เอ้าจะค้ำมือพี่น้อง <laughs> สมแห้ง อืม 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 เออสองยิ้มเป็นไง คำนี่เพื่อพี่น้องเลย
คำนี้เพื่อพี่น้องเลย
โอ้ย โอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นการกิน บักม่วงน้อยเนาะพี่น้อง ส้มแห้ง แซ่บ เด็ดเป็นเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย ลองมึงเด้อพี่น้องไปลองกินเบิ่ง ยามดูๆนี่พอดีเลยยาม ม่วงหน่อยกำลัง เป็นหน่วยพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้ เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม ให้ช่องเล็กๆช่องหยุนChannel นำมีเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องหยุนChannel สำหรับคลิปนี้ก็จะ พอสำนี้ก่อนนะพี่น้องพอกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแห่งสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ